เดินอ่ะเดินอยู่ไหม
ไอ้เดเวทอยู่นี่
สนับไฟวิว
เอาดูไม่มัน
จะเหมือนเพื่อนจะเหมือนเพื่อนมามา
สนับชุบเพื่อนนะมึงเล่นสนับล้วงเข้าไปชุบเพื่อนนะ
ตื่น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 
ได้วิวไปเล่นอะไรวิวเล่นมีดเหรอ
วิวเล่นมีดครับ
ได้
ขึ้นตามเพื่อนให้ทันขึ้นตามเพื่อนให้ทัน
เล่นเลยเล่นเลย
มาคุยกันเยอะนะคุยกันเยอะนะคุยกันเยอะนะคุยกันเยอะคุยกันเยอะคุยกันเยอะนะ
ดึงมา
ปล่อยดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไม้ไปดิน่ะที่เขาตายอ่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยชุบ
ไปดึงศพดิตรงกลางเพื่อนตายบ้านตรงกลางเพื่อนตายดึงศพดิ
เฮ้ยมันมัน
ไอ้ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิเพื่อนตายเพื่อนตายดึงศพด้วยเพื่อนดึงศพด้วยดึงศพด้วยเออกลางศพนะ เพื่อนเขาตายเยอะเขาตายเยอะดึงศพไปดิเร็วคนละไม้คนละมือเพื่อนดึงศพจากมือดิชาโด
เล่นตรงกลางไปหมดเลย
เฮ้ยกลางหน้าปั๊มกลางหน้าปั๊มกลางหน้าปั๊ม
ตาย
สวยเพื่อน
ขอบคุณหน่อย
โอ้ยยอม
ดึงมาหน่อย
โคมาโคดึงมาก่อนโคดึงมาก่อน
ไอ้ได้ศพไม้มาไว้ไหนมาได้
ขวา
ตันไปก่อนตันไปก่อน
กลางหน้าปั๊มกลางหน้าปั๊มเว้ย
ตาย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 
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย
กลางหน้าปั๊มกลางหน้าปั๊ม
เฮ้ยมาไอ้นี่หน่อย
เพื่อนหน่อยเฮ้ย
ดึงเพื่อนหน่อยดิเพื่อนเพื่อนตายดึงเพื่อนหน่อยดิ
เอ้ยเขารีเยอะนะตรงเนี้ยเขารีเยอะตรงเสาอ่ะเขารีเยอะตรงเสาอ่ะไอ้มีดมาปิดดิมีดไปปิดดิไอ้มีดฟังกูดิฟังกูดิซ้ายซ้ายอ่ะมีดมาปิดดิเขาชุบเยอะเขาชุบเยอะเขาชุบเยอะ
ต่อยไปต่อยไปต่อยต่อยไปต่อยไป
พี่เซอร์ตานะ
สวย
ยัด
เล่นเลยเล่นเลย
ยัดยัดเลยดัด
เฮ้ยชุบมาคนหน่อย มันกลัวจัด
มึงชุบเพื่อนด้วยดิ
ตาย
เลยเบิร์ดเลยเหลือห้าคนเองเบิร์ดเลย
ครับเฮียดีเลยครับเขาลีเขาลี
เขาลี
ไม่ถอดสกินเลยแม่งอะไร
เอ้า
มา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 
เขาเรียก
ได้นี่หว่า
สวยเพื่อนสวยสวยสวยเล่นเก่งมากเพื่อนเก่งมากเก่งมาก
กลางหลังบ้านนะฮัลโหล
มาโนมา
สวยนะ
กลางหลังบ้านนะเพื่อนกลางหลังบ้านนะเพื่อนอย่าลืมด้วย
เลยนะมึงเดินสวยจัดเลยนะ
ต่อยอยู่ต่อยอยู่ต่อย
พี่แฟงมาดิพี่แฟงเนี่ยหัวเขียวนะ
กูตายกูตายกูตาย
ดึงเพื่อนด้วย
สวยจัด
ดึงเพื่อนด้วย
เราตายเยอะนะ
เอ้ยอันไม้มันตายนะไม้หัวน้ำเงินนะไม้หัวน้ำไอเวทอันนั้นไม้นะ
กักมึงกัก
ไอ้ตัวหายไปไหนวะไอ้เพื่อนโดนกักสองนะเพื่อนโดนกักสองนะ
ไปไม่เอาเพื่อนไปไม่เอาเพื่อนไป
หัวน้ำเงินไม้นะ
เฮ้ยชุบไปเดนหน่อยนะ
บ้านมันมีคนกันนะเว้ย
ไอเนิร์ดหัวน้ำเงินไม้นะเนิร์ด
ผมผม
เฮ้ยทะลุบ้านไปหน่อยทะลุบ้านไปหน่อยทะลุบ้านไปหน่อย
ทะลุมาแล้วทะลุมาแล้วกูเดินมาโคกูเดินมาโค
สวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเงินนั้นเนิร์ดน้ำเงินที่อยู่กับไอเธอ
เฮ้ยพี่ดันทะลุมาบ้านเขาหน่อย
ไอ้บ้านเราทะลุมาได้นะบ้านเราเราคนเยอะกว่าทะลุมาได้นะ
ไม่เป็นไรบ้านมาชุบหน่อย
สามคนน่ะมาเลยเล่นคนนึงเล่นคนนึงเล่นคนนึง
ทะลุเลยทะลุเลย
ลุมนี้ลุมนี้ตัวโตมี่
ไหวไหวไหวไอ้ยอดมึงขัดไม้นะมึงเล่นขัดไม้นะ
ได้ได้ได้
เพื่อนเพื่อนกำลังมาไอ้ใครไหน
โดนโดนโดนสนับ
เฮ้ยรีเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะดิชุบเพื่อนเยอะดิเพื่อน
ไปเล่นเดี๋ยวพี่
เพื่อนเกิดนะเพื่อนเกิดนะตรงกลางตรงกลางเพื่อนเกิดนะ
ไอ้กลัวไปทิ้งนะ
หลังบ้านมาเติมตรงกลาง
แต่เพื่อนไอ้หลังไอ้หลังมาเพื่อนเพื่อนจับศพไม่ต้องเยอะจับศพไม่ต้องเยอะจับศพไม่ต้องเยอะเพื่อนโดนล้ม
ตรงกลางบางจัดเลย
สวยอ่อนสวยมาก
สวย
ไอ้ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยอย่าปล่อยศพอย่าปล่อยศพทิ้งดิ
ได้แล้วตรงกลางอ่ะชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
มาเติมตรงกลางหน่อยเกินเราเกินเราคนเยอะกว่าคนเยอะกว่าคนเยอะกว่าดึงศพไปดิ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 ไอ้เพื่อนตายเพื่อนตายอ่ะ
มาเติมกลางหน่อย
ชุบหน่อยชุบเลย
แล้วชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วเล่นดีๆเล่นดีๆหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาพี่กับผม
ดึงศพจากมือมาดึงศพจากมือมา
ขึ้น
อุ้ยโดนพาไม่ตรง
สุภัสสุภัสมาเล่นกับพี่นะสุภัส
ไปไหนพี่หาไม่เจอ
เกิดนะเกิดนะ
นี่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 
สวยเด้อ
กันเลยพี่บูกันเลย
สวย
เฮ้ยดัด
เจ็บแล้ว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 
เฮ้ยทำไมกูต่อยไม่ออกเอ้ยแทงไม่ออกวะ
เอ้าทำไมกูตายปะ
ดูหน่อยนะ
ตาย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 
ไอ้เหี้ยยัดเขาตายเองไอ้ขวยไอ้เหี้ย
เดียวเดียวเดียว
สวย
เอเอเอ
หมดแล้ว
ดีเลยนะ
มามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
รับรับรับหน่อยเพื่อนรับรับรับ
รับหน้านะรับหน้านะรับหน้านะ
เยอะเกินไปไปเดินดันขึ้นไปอีกเออสวยแล้วสวยแล้วเล่นเลยเล่นเลยเนาะภาพดีแล้วภาพดีแล้ว
ไม่นะฝั่งนี้
ตายตายดึงมา
ตาย
ตายดึงศพมาเพื่อนตายเยอะไปเยอะไปศพไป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 
ไปตายตรงกลางไปตายตรงกลาง
เฮ้ยเฮ้ยทะลุมาเยอะทะลุมาเยอะนะทะลุมาเยอะนะ
เอาศพไป
ตายตาย
พี่ฟังเล่นไหมนะชุบอยู่นะสวยพี่แฟงสวย
พี่นี่พี่
สวยไปดึงไปดึงไปสวยมากสวยมากสวยมาก
พี่เซิร์ฟต้องกัด
ไม้มันตายหนึ่งนะไม้ตายหนึ่งนะเว้ยไม้ตายหนึ่งนะ
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาบ้านมันหน่อย
แล้วขึ้นไปในบ้านบ้านมันมันดึงศพเพื่อนเราไปอ่ะดึงดึงมาดิดึงมาดิดึงมาดิมันคืนเหล้าคืนเหล้าเราขึ้นมาขึ้นมาเราขึ้นมาหน่อยเราขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเราขึ้นมาหน่อยไอ้นมช่วยไปนมนมช่วยไป
ซ้ายไปรับซ้ายด้วยรับซ้ายไปชุบเยอะ
ปักช่วยอยู่ปัก
สวยไม่โทษว่ะ
ซ้ายไปชุบเยอะ
โอ้โหโทษเลยแม่งออกท่าอะไรไม่รู้
นมแค่นี้ก่อนได้นมอะไรเพื่อนเราเพื่อนยืมมาเล่นไปเราเพื่อนเราเพื่อนมาเอ้ยดันขึ้นมาได้บ้านดันขึ้นมาได้บ้านดันขึ้นมาที่หลังบ้านอ่ะหลังบ้านหลังบ้านอ่ะเฮ้ยหลังบ้านอ่ะหลังบ้านอ่ะเราช่วยเพื่อนหน่อยขวาขวาเยอะขวาเยอะ
ซ้ายหน่อยขวา
เฮ้ยเติมซ้ายหน่อยเพื่อนเติมซ้ายหน่อย
ไปเดินซ้ายหน่อยมันอยู่มันอยู่ซ้ายหกตัวเลยเออสวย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 เล่นดีชนะแล้วเล่นดี
เล่นซ้ายเล่นซ้าย
มึงดันไปเอาบ้านดันดันดันไปเอาบ้าน
เฮ้ยเราโดนกักสามนะโดนกักสามศพนะดันขึ้นมาได้ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเพื่อนหน่อยดันขึ้นมาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยชุบชุบพี่อยู่ใกล้
ตายอีก
สวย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 กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้าดันขึ้นมาในบ้านหลังบ้านสองสามคนดันขึ้นมาดึงขึ้นมาปิดดิ
ไปพี่เวท
สวยสวยสวย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ยไปรับซ้ายหน่อยซ้ายสี่คนไปรับ
สวย
เพื่อนเพื่อนรับอยู่สองคนเองนะรับซ้ายกับเพื่อนหน่อย
ระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวผมยัดให้
สวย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 ปีละปีละ
ไม้ไม้ไม้เอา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 ไม้
ยัดเลยพี่
เฮ้ยพี่ทะลุตายตายตาย
อามาโด
เฮ้ยมามามาผมยืนให้บูธมามาตัวเนี้ยผมยืนให้บูธ
ดีแล้ว
เฮ้ยมาโอเครีเลย
ใครลีใครลี
สวยสวย
สวยเก่งมากทุกคนเก่งมาก
หลังตรงหลังตรง
กลางเปิดไฟ
เขาประชุมอยู่เปล่า
ไวๆเว้ยเอาเขาดึงช้าโอเค
มาแล้วมาแล้วปะปะปะ
หลังตรงหลังตรงเด้อ
เอเนจีมาหน่อย
นั่งหลังคอมมามามาขึ้นมา
ไปไปไป
สวยรับซ้ายเยอะ
ได้แล้วนะเล่นได้แล้วนะเล่นได้
เอานี้เนี่ยตอนเนี้ย
สวยจัดเลยนะเล่นได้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 ตายเพื่อนดึงได้
ไม่ตายไม่ตาย
ตายตายตาย
ดึงพัดมาดึงพัด
ตายนะกูตาย
ยาบีสองสาม
ป้าสวยแล้วป้าสวยแล้วป้าสวยแล้วไปเลย
ตายนะ
ต้องการเพื่อนตายต้องการเพื่อนตายดึงศพเพื่อนหน่อยเพื่อนต้องการเพื่อนตายเยอะเห็นเปล่า
เฮ้ยเออ
ดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อย
ดึงดึงไอ้มาโคดึง
สวยสวยสวยยอดน้องชาย
เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วหัวฟ้าเจ็บแล้วหัวฟ้าเจ็บแล้ว
เฮ้ยทะลุขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยอย่าลุมเยอะเพื่อนดันมาหน่อยเพื่อนดันมาหน่อยเพื่อนสองตัวเพื่อนดันมาหน่อยหน้ามันมีเยอะเลย
เฮ้ยหลังบ้านมันเยอะนะหลังบ้านมันเยอะนะเราเราเยอะกว่านะดันขึ้นมาหน่อย
ทะลุมาหน่อยทะลุมา
ทะลุมาหน่อยเพื่อนเพื่อนรับอยู่
โดนกักนะ
พี่เจอตัวนั้นไหม
สวยเข้าสวย
ไม่ลงเยอะนะ
ไอ้โดนประดับจับ
เฮ้ยเพื่อนเรากักเยอะเพื่อนเรากักเยอะ
เพื่อนเรากักเยอะ
เฮ้ยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยเพื่อนเยอะอยู่เพื่อนเยอะอยู่หลังบ้านมันอ่ะเพื่อนเยอะอยู่
ไปหน่อยไปรับไปช่วยมา
เฮ้ยเอาศพกลับหน่อยดิเอาศพกลับหน่อย
เฮ้ยไปช่วย
ไอ้ไปตีไปตีก่อนไปตีก่อน
ไปแล้วมึงตามขึ้นไปแล้วมันเหยียบศพเรา
ไปพัดไป
เฮ้ยไอ้พัดไปบ้านมันดิพัดพัดไปบ้านมันไม่ต้องอุ้มศพมาบ้านมันอยู่ซ้ายเอ้ยดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลยน้องมึงมึงต้องแทงแล้ว
ผมทิ้งไงนะ
เวทกลับมาก็ได้เวทปล่อยมันก็ได้
เอ้ยมาเหยียบชนะเลยมาเหยียบศพเพื่อนชนะเลยมาเหยียบศพเพื่อนชนะเลยมาเหยียบศพเพื่อนชนะเลยเหยียบศพเพื่อนชนะเลย
เราเป็นคนกันอยู่
มันน้อยกว่ามันน้อยกว่าเหยียบศพเพื่อนชนะเลย
ดีได้หมด
สวย
ชนะแล้วชนะแน่
ไอ้ไม้มันจะทะลุไม้ทะลุยัดเห็นปะดัด
สวยลุง
ทะลุบ้านสองทะลุบ้านสองมีไม้ด้วย
พี่ตื่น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 
สวยครับ
สวย
เพื่อนเกิดเพื่อนเกิด
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีก
เฮ้ยมึงเอาที่สนาม
เพื่อนเอาเพื่อน
โอ้ยมันตีทะลุได้ไงวะ
เอ้ยมันอ้อมซ้ายสองตัวเห็นป่ะอ้อมซ้ายมันอ้อมซ้ายสองตัวอ้อมซ้ายสองตัวเฮ้ยกลับไปเหยียบบ้านนี่กลับไปเหยียบบ้านนี่กลับไปเหยียบบ้านนี่เกิดแล้วกลับไปเหยียบบ้านเกิดแล้วกลับไปเหยียบบ้านเกิดแล้วกลับไปเหยียบบ้าน
เหยียบบ้านด้วย
ไปเหยียบบ้านนะ
ชุบแค่เสร็จวิ่งกลับบ้านชุบแค่เสร็จวิ่งกลับบ้านชุบแค่
สองสามสองตัวเองเปลี่ยนมีดเป็นหน่อยเป็นมีดมีดนี่หน่อยมีดไปหน่อยมีดไปหน่อย
ชุบต่อ
ปิดมีดเลยเอามีด
เฮ้ยมาชุบมาชุบมาชุบ
สวยสวยถ้ามันดึงศพไปมึงดึงศพมาด้วย
เหยียบตรงศพไปเลยเหยียบตรงศพไปเลยเฮ้ยอย่าไปลุมตัวนั้นไปเหยียบศพก่อนไปเหยียบศพก่อน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าปล่อยปล่อยปล่อยตัวนั้นเลยปล่อยตัวนั้นเลยยังไงมันต้องยังไงมันต้องไปที่ทำให้เธอหยิบศพกลับไป
มันเอาศพมันเอาศพ
เฮ้ยทิ้งเลยพี่ก็ได้ทิ้งเลยก็ได้ทิ้งไปเลยทิ้งไป
อย่าเลยพี่เบิร์ดมาแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
ดึงศพมาดึงศพมาดิดึงศพจากมือมาดึงศพจากมือมาสวยดึงศพออกดึงศพออกสวย
ยัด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 เลยยัดเลย
ยัดเลยยัดมายัดมา
มาเดียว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 
ยัดเลยยัดมายัดมาเจ็บมาก
แทรกเลยพัดแทรกไปเลยแทรกไปเลย
สวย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 แทงมั่ว
มายัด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 มา
สวย
ลีลีลีทุกคนลี
มั่วเลยมั่วทรงเลย
เขาลีเขาลี
เอ้ยเมื่อกี้เดินไปแล้วยังตีผมกูอีกเลย
สวยสวยกี่แค่สวยจัดสวยจัด
หลังขวากักขวา
ไม่ขวา
กักขวา
ยัดมาสวย
กลับมากลับมาไอ้ไอ้ปั๊มปล่อยปั๊มไป
ตายตายไหมตาย
ส่งมาส่งมาเฮ้ยสายบางสายบางมาช่วยมาช่วยสายหน่อย
เฮ้ยอย่าอย่าลืมนะถ้าได้
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ถ้าได้ไม้อ่ะบอกด้วยทะลุมาทะลุมาเต็มเลยนะทะลุมาเต็ม
บ้านเรานะ
ไปดิดึงศพไปดิ
เฮ้ยโดนหลัง
ได้ไหม
สวย
ยต่อไปยต่อไป
ไม้ตาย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 
ดึงศพมาเพื่อนดึงศพมาให้หมดดึงศพมาดึงศพมา
ไอ้ไม้ตายกูได้ไม้กูได้ไม้กูได้ไม้
ตายตายนอนอยู่นั่นน่ะเอาเพื่อนหน่อย
อุ้ยสวยครับ
ปิดให้
ตัวนี้ส่งมานะ
เฮ้ยบอกเอ้ยกลับขวามันเอาฟรีนะ
มันทะลุมาหน้าหลังบ้านอ่ะมันทะลุมา
สวยพี่เซิร์ฟสวยพี่
ยัดไปดิ
อุ้ยสวย
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยดึงศพบอกดึงศพบอกดึงศพบอกดึงศพหน่อยพี่ปื๊ดดึงศพเบิร์ดให้
เออกูดึงเองกูดึงเอง
ยัดไปสองคนอ่ะยัดไป
ขวา
ยัดไปนะยัดไป
ยัดไปเลยลุมยัดไปเลย
เอ้ยขวามันอันนี้มานะไอ้ดึงดึงดึงมาตรงกลางนะบ้าดึงมาตรงกลางนะบ้ามันมันมีพอปอะดึงมาตรงกลางดึงมาตรงกลาง
ดึงศพจากมือลุงหน่อย
ดึงมาตรงกลาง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 
แฟงบูซี่แฟงบูซี่
ลุงตีไปแล้ว
สวยสวย
เฮียแม่ง
ไปชูเพื่อนหน่อยโดโดโดชูเพื่อนหน่อยข้างหลัง
พี่ชูเองพี่ชูเองเล่นเลยตามเลยตามเลยตามเลย
อุ้ยโทษด้วยนะ
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
เกิดอะไร
ลุงโอ้สวยจัด
เลยหมดแล้ว
เฮ้ยอย่าลืมนะได้ไม้บอกด้วยนะ
เฮ้ยอยากหายตัว
ตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อยสวย
เฮ้ย
เพื่อนตายเพื่อนตายผมว่า
เพื่อนตายสามนะเพื่อนตายสามนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงกลางเยอะ
เฮ้ยมันเอาไปสองเนี่ยมันเอาไปสองเนี่ย
เข้าพี่สองมาโฮ
ตาย
ตัวเลี้ยงหลัง
เฮ้ยมีดเมา
ตายตายมาตายมาตายมาตาย
เฮ้ยตรงกลางเราตายเยอะตรงกลาง
เฮ้ยมีดเมาด้าน
ดึงศพดึงศพไปหอมหน่อย
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
ดึงศพไปหอมหน่อยไม้ตายหนึ่งไม้ตายหนึ่ง
ไปเพื่อนหน่อย
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะตรงกลางอ่ะ
เขากลับบ้านแล้วนะ
เขาไม่ดึงเพื่อนเลย
เอ้ยเอ้ยดึงเพื่อนหน่อยนะว่าดึงเพื่อนหน่อยมันเยอะอยู่นะมันเยอะอยู่นะบ้านเราอ่ะ
ไอพี่อาร์เดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ยเพื่อนเรากำลังตื่นเพื่อนเรา
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ขวาหน่อยไม้มาเติมกลางหน่อยดิ
โอ้ย
ไอ้ใครไว้
ไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลย
ไอ้ข้าหรือชาโดว์ใส่หมวก
เอ้ยมันรีเยอะมันรีเยอะนะมันรีเยอะนะมันรีเยอะนะเอ้ยเราไล่รีเพื่อนหลังบ้านนี่เฮ้ยเห็นป่ะหลังหลังบ้านเพื่อนตายเยอะหลังบ้านน่ะเห็นป่ะ
จับไม้อยู่จับไม้อยู่
จะแลกบ้าน
สวยสวยสวย
พี่ตาพี่ตา
สวยดึงศพดึงศพ
หลังบ้านเพื่อนเราตายเยอะหลังบ้านเพื่อนเราตายเยอะหลังบ้านเพื่อนเราตายเยอะ
เฮ้ยไอ้เว้นมาลือแล้วตักเข้ามาหน่อยดิ
รับเต็มรับเต็มเกิน
ยุบอยู่ยุบอยู่
สวยสวย
สวยเว้ยสวย
เอ้ยกูโดนสามกูโดนสามกูโดนสามเยอะอยู่โดนสามโอ้กูโดนสาม
ไปดึงไอ้พัดดิพัดอ่ะไปดึงไอ้พัดก่อนไอ้พัดหัวเหลืองอ่ะดึงพัดมา
เล่นนะ
เดี๋ยวพี่ดึงให้พี่ดึงให้
เฮ้ยลุงแม็คอยู่ในมือเนี่ยชุบลุงแม็คก่อน
โอ้ยมันเต็มเลยต้องรับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยอด
แม่งบูทมาข้าวใส่
ไม่ได้
ได้อยู่
วิ่งมึงในตัว
ไอพี่กลับเล่นกับเพื่อนเหรอได้
เกาะปั๊มมันนี้
โดนแล้วมั้ง
โดนโดนโดน
โดนโดนจังหวะไม้ไฟกลางอะดิ
เออ
ใช่ไปกลางไปกลางหมดเราก็หายหมดเลยตรงนั้น
ตรงนี้ตรงที่กูยืนนะหลังขวานะเลนขวานะเลนขวานะ
ไม้เปิดก่อน
ตรงตรงกลางตรงกลางยืนเป็นแผงได้เลยขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเออสวยแล้วสวยแล้วเล่นได้เลยเล่นได้เลยเล่นได้เลยมึงมึงชนได้เลย
มาเล่นอ้อมซ้ายทะลุนะ
เอ้ยเบอร์เดียวกันไหนเบอร์เดียวกันไหนมีดมีดเบอร์เดียวกันไหนมีด
ลุงแม็ครับ
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยลุงแม็คตายลุงแม็คตายเอาลุงแม็คขึ้นมา
ไปดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยดิเพื่อนดึงศพหน่อยดิเพื่อนอย่าลืมดิเพื่อนอย่าลืมดิดึงศพหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเอาลุงแม็คไปแล้วเฮ้ยมาแม็คแล้วกลับก่อนสวยสวย
ไปละ
รอได้รอได้รอได้เขาเรียกแผนล่อแผนล่อแผนล่อ
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ล่อแผนล่อ
ตายนะกูตายนะ
รับเยอะ
ดึงศพหน่อยดึงศพดิดึงศพดิดึงเพื่อนหน่อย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 มันกักขวาเห็นปะเอ้ยเราเยอะกว่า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 เล่นนี้ตรงกลางเป็นตรงกลางนี้เป็นตรงกลางนี้เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะกว่า
เฮ้ยเซนวิ่งหนีเลยเซนเซนวิ่งหนีเซนดึงศพมาเซนดึงศพมาดึงศพมาเซนเป็นชุบเซนเป็นชุบ
ตายตายตาย
เออไอ้มันทะลุบ้านมาคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ปิดดิปิดดิปิดดิเอ้ยมึงเยอะไปหลังบ้านเยอะไปหลังบ้านเยอะไปไปเติมไปเติมขวาดิไปเติมขวาดิหลังบ้านเยอะไปไปเติมขวาหน่อย
เฮ้ยมันไปปิดไอ้
ตัวเดียวเอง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 
เยอะทำไมมึงมาเติมตรงกำแพงนี่
เออมันเยอะไปเยอะไปหลังบ้านอ่ะ
เซิร์ฟเขาจะชุบพี่
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ไอ้ยมันทะลุมาอีกนะไม่ไม่มึงไปหลังมึงตามเยอะเกินตรงนั้นน่ะมันทะลุมาเนี่ย
เฮ้ย
ต่อยไปพี่ต่อยไปต่อยไป
โอ้ยตรงกำแพงตายเยอะตรงกำแพงตายเยอะ
ตายตาย
สวย
ตรงกำแพงหน่อยเพื่อนอ่ะ
เอาพี่หน่อย
เหลือแค่สี่คนแล้วค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นดึงศพออกมาฆ่า
ศพศพมันศพมาฆ่า
ดิ
ไป
พี่ดึงให้พี่ดึงให้เล่นเลย
ศพออกหน่อยดิ
เออดึงออกมา
เอาศพกลับบ้านมาหน่อยดิไม่มีศพเลย
ไอ้ผีไปหน่อยผีไปหน่อย
สวย
สามตัวหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เนี่ยเวลามันชุบมึงไม่ดึงออกมาแล้วรอฆ่าข้างนอกวะจะให้
ใช่ดึงไกลๆอ่ะใช่
มันเบิ้ล damage ได้นะเพื่อน
เฮ้ยวิวมันเล่นไม้มาเดี๋ยวเล่นมีดอ่ะ
สนับนะครับไอ้อ๋อ
ไม่ผมผมเล่นสนับอยู่ผมเล่นสนับอยู่
หลังหลังตรงหลังตรง
โอ้ตามไม่อยู่
หลังตรงหลังตรงนะ
ไอ้น้องมันบูแต่มึงปั๊มเลย
เฮ้ยซ้ายหน่อยรับซ้ายหน่อยรับซ้ายหน่อย
มี
สวยพี่เด้อสวยสวยสวย
ไม่ได้
เราเห็นนะ
เห็นไม่ทันสวยเอ้ยโทษชุบเลยชุบไอ้นมเลยเลย
ไม่ตาย
สวย
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายตรงกลางเยอะ
ไม่เราตายตรงกลางสองคน
ไม่ตายสามไม่สอง
สวยสวยสวยเฮ้ยดึงศพหน่อยตรงกลางแล้วอันตาย
เฮ้ยไม่ตายสามเลยตรงนั้นอ่ะ
ดึงศพหน่อยเพื่อน
เบิร์นแม่งก่อนดิเบิร์นแม่งเลยเบิร์นแม่งเลยเบิร์นแม่งเลย
เพื่อนโดนเพื่อนโดนตาย
ทิ้งศพเบิร์นเลยทิ้งศพเบิร์นเลยทิ้งศพคนอื่นเบิร์นเลย
มันเยอะมันจะชุบ
เดี๋ยวมันชุบเดี๋ยวมันชุบ
ควยเหี้ยมันใช้โปโปหัวกูโตคนเดียวป้าวะไอ้เหี้ยทำไมมาตีหัวกูง่ายจังไอ้สัตว์วู้
ให้นะผมดึงให้นะขึ้นพวกเราขึ้นมานะขึ้นมานะผมดึงให้
เฮ้ยหลังบ้านมันชุบนะดึงศพมาหน่อยได้ปะดึงเล่นให้อยู่ดึงศพมาหน่อยได้ปะ
พวกเราขึ้นมานะ
เฮ้ยมันเหยียบ
ตาย
ไอ้มา
ไปไปหลังบ้าน
ไปบ้านมันเลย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 
ที่บ้านต้องช่วยที่บ้านต้องช่วยที่บ้านต้องช่วยเฮ้ยมาช่วยหน่อยที่บ้านอ่ะ
ไปกันไป
เขาเล่นเหยียบศพ
ตายตายตายสอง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 
ไอ้มาโคทะลุไปบ้านมันไม่เอากลับแล้ว
ไม่ไหนพี่
มาเลยมาเลยมาเลย
พี่แดงตัวขวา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 
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยคน
สวยไหม
คนบอกกันคนบอกกัน
ดึงไปก่อน
สวยสวยสวย
ชุบอยู่นะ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 
ได้ได้ได้
เยอะกว่าเราเยอะกว่าเยอะกว่าเราเยอะกว่าเว้ยเยอะกว่า
ใครใครเกิดแล้วมึงไปเล่นนะเพื่อนใครเกิด
แล้วไปเล่นเกิดแล้วไปเล่นเกิดแล้ว
ไปเล่นเลยนะเกิดแล้วไปเล่นเลยพวกเราชุบต่อนะ
ไม่ชุบแล้วนะไม่ชุบแล้วนะ
ไปเล่นใครเกิดแล้วไปเล่นเลย
ไม่ชุบแล้วนะไม่ชุบแล้วนะมันแลกบ้านแล้วนะ
ยกศพมาบ้านยกศพมาบ้านมันเร็ว
ไอ้เพื่อนตาย
ใครเกิดแล้วไปเล่นใครเกิดแล้วไปเล่นใครเกิดแล้วไปเล่น
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ใครเกิดแล้วไปเล่น
เฮ้ยมันลีนะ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 ตรงนั้น
รับเพื่อนหน่อยช่วยรับเพื่อนหน่อยเออดึงศพมาด้วยเพื่อนดึงศพมาบ้านมันนะเพื่อน
เอาเอาศพเอาศพ
ดึงศพมาบ้านมัน
เอาศพกลับไปหน้าคุกนะป้อมยามป้อมยาม
โอ้ตาย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไปไปพัดพัดเดี๋ยวไปช่วยให้เดี๋ยวไปช่วยให้เลยเลยเลยไปช่วยให้
ตัวนี้เกิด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 
เฮ้ยพี่ต้องเล่นหลังไหวไหวไหว
กันไหนกันไหนกันไหน
เฮ้ยกูจับเองกูจับเอง
ไหวไหวเราใจเพื่อนใจเย็น
สวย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 เล่นเราเยอะกว่านะเล่นดีๆเล่นดีนะเราเยอะกว่านะ
อย่าเด้อพี่ชาย
เยอะกว่าเราเยอะกว่า
ตีไม่เดี๋ยวตีไม่
เฮ้ยซ้าย
ผมไม่ได้
เฮ้ยไม้ตาย
ตายไอ้เพื่อนตายตรงกลางสองคนไอ้เวทตาย
แพงเอาศพมันออกมากระแพง
เอ้ยโดนสองโดนสองกูโดนสอง
น้อยกว่าคนมันน้อยกว่าก็เอาศพมาตรงกระแพงอ่ะ
มาโคเล่นไปก่อนนะ
ดึงศพเพื่อนดึงศพด้วยเพื่อนฆ่าตายดึงศพด้วยเพื่อนอย่าอย่าปล่อยให้ตัวเองว่างนะเพื่อนเพื่อนตายนะ
กันอยู่พี่ปื๊ดกันอยู่
ไอ้พี่แทงได้พี่แทงได้
พัดพัดเกิดแล้วเลยพี่นะ
เฮ้ยเพื่อนตายตรงกำแพงเยอะนะเพื่อนตายตรงกำแพงเยอะนะ
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะนะ
ตรงกำแพงอ่ะตรงกำแพงอ่ะตรงกำแพงอ่ะ
วิ่งลงมา
ตาย
ไม้ตาย
เราตายเต็มเลยนะช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
โอ้โดนไม้ลงว่ะไอ้โดนไม้โดนซ้อนว่ะ
ไม้เล่นไปไม้เล่นไป
เอาไปทิ้งบนไอ้นี่ก่อนนะขอไป
เอ้ยเรารีรีได้เยอะรีได้เยอะหน่อยนะ
เฮ้ยกูทะลุมาแล้วกูทะลุมาแล้ว
ในเวทไก่ดีเนี่ย
เรียกก่อนเลยพี่ลีให้พี่ลีให้พี่ลีให้ไปไป
สวยสวยครับพี่เซิร์ช
ตัวขึ้นเยอะมากเลย
เฮ้ยมันมันเอา
โอ้ยนี่แม่งมุด
ไม้ตายไม้ตายไม้ตาย
เออไม่เป็นไร
ลุงระวังหัวนะครับกดปั๊มก่อน
ไม้กับ
มีตายมีตายมีตายดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไป
ไม่ได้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 สวยสวยมาลุงผม
ไหวเพื่อนไหวไหวไหวเดี๋ยวรีเพื่อนให้เดี๋ยวรีเพื่อนให้เดี๋ยวไล่รีเพื่อนให้เดี๋ยวไล่รีเพื่อนให้
ไปหน้า
ไปไปศพไปไปศพ
มาโคพี่ดึงให้เอ้ยเล่นไอ้เนวเนวเล่นตัวนั้นพี่เอามาโคเอง
บ้านเรา
เฮ้ยพี่เล่นไอ้ปืนไปเล่นไอ้ปืน
ตาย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 
เล่นดีเพื่อนดึงศพด้วยนะเพื่อนดึงศพด้วย
ไหวเราคือเราคือเราเยอะกว่าเยอะเยอะกว่าดึงศพเราหน่อยตรงกลางอย่ามันชุบอย่ามันชุบตรงรางรถไฟอ่ะอย่ามันชุบอย่ามันชุบ
แทรกเลยแทรกเลยแทรกได้แทรกเลย
ได้ได้
สวย
กูโดนอุ้มไปมึงเห็นป่ะไอ้บ้า
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
เอ้ยถีบให้ใครอ่ะ
เธอมาเธอมาพี่ชูเอง
เอาไอ้ตัวที่เหลือดิตัวที่เหลือดิ
มาชุบเลยมาชุบเลย
แค่แน่
ผมกันให้
เพื่อนตาย
ไอ้มาข้าง
เอาศพมา
ตีหน่อยตีหน่อยปั๊บปั๊บตีหน่อย
นะศพมาใจได้นะ
ดึงศพไปนี่ดึงศพไปดิดึงศพไปดิ
มันมา
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตายตายไม่
เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้านมาสองหลังบ้านมาสอง
เอาไอ้นี่ดิ
เล่นดีๆเล่นดีๆชนะแล้วเล่นดีๆเฮ้ยตัดศพหน่อยจับหน่อย
ชิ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 
ได้กลับมาได้เดี๋ยว
ชิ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 
ตาย
เฮ้ยมันมามันมา
พี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟเห็นตัวหลังบ้านไปเล่นกับมาโคหน่อยดิพี่
เขาได้เยอะนะเพื่อนเรา
ตายตายตาย
เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องวิ่งมานะเพื่อน
มันเป็นตรงกำแพง
เกิดร้อย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ตามเลยแฟนแฟนตามเลย
ชูเบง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 
พี่ดึงให้พี่ดึงให้เลยเลยไปเลยไปเลยบูเลยบูเลย
เจ็บแล้ว
สวยสวยพี่พี่ยอดหมัดลั่นจัดลั่นจัดพี่ยอด
ลื้อเลยลื้อเลยลื้อเลยขอลื้อ
หมัดลั่นจัดพี่
ตายตาย
หมัดลั่นจัด
เขาให้รีเขาให้รี
ตาย
นี่เลยใช่ไหมพี่
ใช่
ดีเลย
ป๊อปมันเยอะว่ะตรงเนี้ยอาจจะต้องกักหลังตรงนะกำแพงข้างกันได้อยู่แล้วป่ะมี
เอามาเอามา
เอาแล้วนะ
ได้เออได้
มันชอบ
ดึงศพด้วยเพื่อนดึงศพด้วยเพื่อน
เอามาหน่อยจับมาหน่อยจับมาหน่อยเห็นปะเห็นปะเห็นเห็นไหมหัวดำปะสวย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 ดึงไปดึงไป
ตายตายเพื่อนดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพมาหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยรับช่วยเพื่อนรับซ้ายหน่อย
ตบมันตายเยอะ
ส่งคนลมเยอะมากส่งคนลมเยอะมากลมยัดหน่อยลมยัดหน่อยเดี๋ยวชุบเพื่อนให้เลยเลยเพื่อนเลยเลยเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เลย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 ไปเยอะนะเพื่อนไปรับไปรับช่วยเพื่อนซ้ายหน่อยเพื่อนตายตรงกลางหนึ่งคนเพื่อนดึงเพื่อนมาหน่อย
ตาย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 ไอ้เพื่อนเพื่อนตายตรงกลางเพื่อนตายตรงกลางเอาเพื่อนให้หน่อยปะเพื่อนให้หน่อยเพื่อนให้หน่อยตรงกลาง
ซ้ายสามคนเพื่อนดึงได้นะ
ดีหมดแล้ว
อย่าไม่ต้องไม่ต้องเล่นหมดนะเพื่อนดึงศพจากมือเข้ามาเพื่อนเข้าล้มอ่ะ
เอาศพมาศพมามันมันมันไม่ไหวแล้ว
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยตายร้อยสวยชิโร่พี่ดึงให้พี่ดึงให้ปล่อยปล่อยปล่อยชิโร่ชิโร่ปล่อยชิโร่เลย
แรงไม่ได้แรงไม่ได้คนเราเยอะกว่า
คนเราเยอะคนเราเยอะคนเราเยอะ
คนเราเยอะมาก
ศพไปเบี้ยวศพไปไอ้ไอ้ไอ้ปาไปเล่นปาไปเล่นปาไปเล่น
ไม่ใช่ผมเลย
เฮ้ย
ไอ้ข้าววะ
มันทะลุไปตัวนึงนะมันทะลุไปตัวนึงมันทะลุไปตัวนึงปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อยมีดเอ้ยมีดมาปิดดิมีดมาปิดดิมีดมาปิดดิเอ้ยมีดมาปิดดิมีดมาปิดดิมีดมาปิดดิ
ดึงศพได้นะเพื่อนดึงศพดึงเขาไปได้นะเพื่อนสวยเนิร์ดสวยมากเพื่อนดึงศพไปเพื่อน
สวยลงสวย
เนิร์ดมาเนิร์ดมา
ดึงศพมาดึงศพมาก่อน
ผมดึงศพ
มันเกิดนะมันเกิด
ศพให้
ตัวเดียวตัวเดียว
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเอาเดินได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขวดขึ้นไปไหนวะเนี่ย
ติดกงติดกงติดกง
ไอ้เหี้ยก็จะได้
มีตัวเกิดมีตัวเกิดมาเอาตัวนี้
รีเลยรีเลย
เอาให้ลีเอาให้ลี
เดินได้ยังมา
ได้แล้วพี่ได้
เดี๋ยวผมช่วยจับไม้เดี๋ยวผมช่วยจับไม้
เฮ้ยเมื่อกี้อย่าอ้อมดิผมผมตรงเลยเออได้เลยได้แล้วตรงๆเลย
ลงแทงได้เลย
พี่แฟงเอาแม่งดิไอ้ตัวเนี้ยตัวลุนตัวลุนมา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 
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ไป
ไอ้กูโดนกูโดนหลังบ้านไอ้ลงไอ้ลงเอากู
เฮ้ยดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายตรงกลาง
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัด
พี่เห็นน้องเลยพี่เห็นพี่เห็น
เฮ้ยไอ้ชาโดโดนไอ้ชาโดเอาชาโดก่อน
ไปดิ
ลุงมาลุงมากลับมาชุบก่อนลุง
ผมอยู่ซ้าย
เฮ้ยผมโดนสองพี่แฟงเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะตาย
เฮ้ยไปเอาเวทหน่อยเวท
แล้วถ้าพี่อยู่เองจะไม่เกิดได้ไงวะน้องชายเองเกิดขนาดนั้นนะเองเตรียมเกิดได้เลยน้องชาย อันเกิดอันเกิดอันเกิด
มันเอาไม้ให้รู้มา
มันไปบ้าน
รู้บ้านหน่อยรู้บ้านหน่อย
ไม่ตาย
เฮ้ยเฮีย
ไม่เป็นไรครับลุงไม่เป็นไรครับ
เอาอะไรเอาอะไร
สวยพี่พี่จิโร่สวยสวย
จบแล้ว
พี่ตาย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 
พี่ออนผมตาย
สวย
ตามผมเลยพี่เวท
สวยอ้อนน้องชายเล่นไปอ้อนเล่นไปอ้อนเล่นไปสวยอ้อนเฮ้ยดันมาได้เพื่อนเพื่อนดันมาหน่อยเพื่อนเขาน้อยนะเพื่อนเขาน้อยนะเพื่อนดันมาได้นะ
มันน้อยแล้ว
ไอ้ปิดเดชุดเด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 ้
ไม้สวย
สวยอ้อนดึงศพมาสวยเวทน้องชายเวทเวทสวยมากเวท
เวทดึงมาอีกพี่เวทดึงอีก
สวยนมสวยนม
กันได้นะนม
แน่ได้ครับได้
เล่นเลยปางเล่นเลย
ไม่เกิดไม่
ไอ้ดึงส่งมาดิย้ายมันเข้ามุม
ข้างนอกเดี๋ยว
มันเปลี่ยนบ้านมันถึงบ้าน
เฮ้ยอย่าตบหน่อยอย่า
โอ้ยเหี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันถึงศพแล้วเฮ้ย
ปล่อยปล่อยมันไว้เนี่ย
กลับมาเหยียบดิกลับมาเหยียบศพดิ
ไม่ขึ้นหรอพี่
กลับมาเหยียบศพเลยเพื่อนกลับ
เฮ้ยก็ไปเหยียบศพหน่อยก็ไปเหยียบศพบ้านหน่อย
บ้านแล้วนะ
เฮ้ยเปลี่ยนบ้านแล้วนะ
อยู่บ้านเรานะ
ต้องเหยียบ
เวลาเพื่อนเล่นสองมึงไม่ต้องมา
เพื่อนได้ได้ได้ยังไงเขา
ไอ้เยอะกว่าเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเยอะกว่าปิดชุดเด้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 เยอะกว่าปิดชุดเด้ปิดชุดเด้ปิดชุดเด้
ขวาให้
เซนเซนเซน
เฮ้ยเพื่อนนอนอยู่คนนึงอ่ะใครนอนอยู่อ่ะเพื่อนนอน
ตายตายต่อ
อย่าดีสวยดีสวย
เฮ้ยดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพ
ดีสวยไปดิอย่าดึงมาดึงมาดึงไปหลังมามัน
ชนะแล้วเล่นดี
พี่
ตาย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 ไม่ตายไม่ตาย
ไม่จะชุบไม่จะชุบชุบพี่ได้เอ้ยมามามาปิดก่อนพี่
ดึงศพดีไหมมันมาดึงศพไม้ดีหัวน้ำเงินอ่ะ
สวย
ไปศพไปศพกูนะตรงรั้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งทะลุ
ไอ้หัวเขียวทะลุมา
เฮ้ยดึงมาดึงมา
ยัดเลยเขายัด
เพื่อนดึงศพแล้วดันมาหน่อยเพื่อน
พี่พี่เซิร์ฟอยู่ไหนวะ
เอาศพไปกลางหลัง
เอ้าพี่ออกพี่ออกมาแล้วไหนบ้านพี่อะไรบ้าน
เฮ้ยเพื่อนตายเยอะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายไม่ยัดซ้ายดิไม่ยัดซ้ายดิ
สวยชิโร่
ตายไหมตาย
เพื่อนตายห้าคนเพื่อนดันมาชุบหน่อยเพื่อน
เฮ้ยแบ่งแบ่งแบ่งมาชุบหน่อยแบ่งมาชุบหน่อย
สวยมากน้องชายเดี๋ยวเองชุบเสร็จเองไปเล่นเลยนะ
แล้วตบไปด้วยตบไปด้วยตบไปด้วย
มีตัวลุกมีตัวลุก
ให้มัน
พี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟสวยพี่ชิโร่
เฮ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยบ้านโดนบ้านโดนฝากด้วยฝากด้วย
ดึงศพจากมือเขามาดิดึงศพจากมือเขาด้วยดึงศพจากมือเขาดิเราเขาชุบอยู่
ตายคู่
ไอ้พัด
ไม่พี่ไม่พี่ไม่ไม่
มึงไม่ตายเหรอไอ้สัตว์
ยันเลยพี่เธอยัน
เขาไม่ได้ชุบเขาไม่ได้ชุบพี่ดึงออก
เฮ้ยมาตรงศพหน่อยทะลุมาตัวนึงมาปิดมันดีมีด
เดี๋ยวกูมองเองเร็วไปแล้ว
ดึงไว้ก็ได้
สวยสุวัสสวย
มีดไม่ต้องครับเร็วๆได้อยู่ดีเลยครับ
ดีเลย
ไม่ได้ลี
ประเทศอะไรดีแล้ว
สี่นาที
เฮ้ยผมหยิบอาวุธมาขึ้นว่ะงานนี้
ตาย
แทงมา
เฮ้ยเอากลับอันนี้ไม้ป่ะอันนี้ไม้ป่ะ
มัดเปล่ามัดเปล่า
ไม้
เฮ้ยต่อยไม่
ไม้มาไม้
ไอ้ลุงจะไปลุงจะไปพี่ช่วยเพื่อนตรงกลางหน่อยเพื่อน
ขวาต่อขวา
เวทตายเวทตายเวทตายไอ้เวทตายตรงกลางอ่ะมึงเอาเวทก่อน
ดึงให้หน่อย
มึงเอาเวทก่อน
ดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยตายแล้วดึงศพเขาด้วยเนิร์ดเนิร์ดไม่เป็นไรเพื่อนเนิร์ดเนิร์ดตามมาได้เพื่อนดึงศพมาสวยเพื่อนเนิร์ดเพื่อน
โอ้โห
พิเศษพี่
เกิดนะเพื่อนเกิดนะ
ครับผม
เฮ้ยผมโดนไหมผมโดน
บานเล่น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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ผมตายนะพี่ผมตายนะ
มีกล่อง
คนตาม
สวยพี่ออเดอร์
ฮะ
แม่ง
เพื่อนตายเยอะนะเพื่อนตายเยอะนะเพื่อนตายเยอะนะ
ไอ้ นิวไปชุบเพื่อนก่อนนะเล่นไปก่อนนะนิวต้องชุบเพื่อนนะนิว
กองหน้า
เล่นดีๆนะเล่นดีๆนะต้องต้องวิ่งสถานการณ์ได้นะเราตายเยอะนะเราตายเยอะนะ
เออแม่พี่ต้องมาช่วยเพื่อนไอ้นิวเฮ้ยเชี่ยสวยจริงว่าตัวเอง
บ๊อบเยอะบ๊อบเยอะ
เว้ย
โอ้โห
ตีเต็มเลย
เว้ยเลิกกูต่อยไม่ได้คิวขวาก็ไม่ได้
ใจเย็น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 ยังไหวใจเย็นยังไหวพอมันเยอะ
เอ้ยความแม่งโคตรล้ำเลย
สู้กันบ้าง
เดี๋ยวชุบได้อย่างนะถ้ารู้มาชุบได้อย่างนะรู้มาชุบได้นะพร้อมเยอะนะพร้อมเยอะนะนั่นเนี่ย
โดหยิบให้ติดโด
ตายตาย
สวยนะ
วัดบ้างวัดบ้าง
สวยสวยสวยได้
ไอ้บาร์เล่นหน่อยบาร์
ได้
โอ้ยเฮียกูเป๋
เรื่อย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 
ไฟกลางเราโดนเมื่อกี้
ไปเดวิลไปเล่นบี้อีกรอบเดี๋ยวขอขอลองลองไม้ทิกใหม่หน่อยเดี๋ยวกูได้ทิกใหม่
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่เว้ย
เป็นเรื่องเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องแล้ว
หลังนะกักสี่แยกหลัง
เล่นกลางหน่อยวิ่ง
เฮ้ยขวาเยอะเกินขวาเยอะเกินไปไปกูพี่ฟังมาขวาสวยสวยดึงศพดิดึงศพดิดึงศพดิ
อุ้ยโดนโดนฟัก
อะไร
สวยออนสวยสวยดึงศพหน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยดิเพื่อนเพื่อนดึงศพหน่อยดิศพเขาน้อยมากเลยเพื่อนดึงศพมา
ไม่มีศพเลยไม่มีศพเลยมีแค่สองศพเองเธอปล่อยเธอปล่อย
เออดึงศพจากมือมาเข้ามาดิเพื่อน
เธอปล่อยเธอไปเล่นต่อ
ดึงศพจากมือเข้ามาเออสวยเพื่อนตายตรงกลางพี่เซิร์ฟตายช่วยพี่เซิร์ฟหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไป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 เอาปาปักปักตายปักตายเอาปักหน่อย
โดช่วยเพื่อนหน่อยโดช่วยเพื่อนกัน
พี่เนยดึงผมเหรอ
มันมามาเอามาโคบายสวยสวยสวย
ผมยังไม่ตายมันไม่ตาย
พี่ยอดมา
ชนะแล้วชนะแล้ว
เฮ้ยมันทะลุมาเยอะจัดเลย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
สวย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 อย่าอย่าเขาทะลุบ้านเราได้เพื่อนกันไว้กันไว้สวย
สวยสวยสวย
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพจากมือเอาดึงศพจากมือพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ดึงศพไปเอาไปเลย
เอาไม้มาไม้มาไม้
สวยนมสวยนมเพื่อนหน่อยนม
อันนี้ไม้ใช่ป่ะออน
สวยน้องชาย
เอ้ยไปเติมซ้ายหน้าลง
เอาไปเอาไป
ออนไหนหัวขาวไม้ใช่ป่ะ
อย่าลงเยอะเพื่อนนำไปข้างหน้าหน่อยเพื่อนนำไปข้างหน้าหน่อย
ตาย
สวยสวยสวยพี่ดึงให้พี่ดึงให้สวยสวย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ตาย
สวยเฮ้ยดึงไม้ไม้ตายไม้ตายสวยสวยสวย
ไปไปดึงศพไปหน่อย
โดดึงหน่อยโดดึงหน่อยโด
พี่ชุบยอดให้
เฮ้ยอันนี้ไม้อันนี้ไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาเกิดนะเขาทะลุบ้านเราตัวนึงเห็นปะ
สวย
ลุมยัดหน่อยเพื่อน
ยันเลย
พลิกใหม่เยอะ
ยันเลย
ชุบแล้วชุบแล้วตีเลยชุบแล้วตีเลยชุบ
ดึงศพดึงศพดึงศพ
ชุบให้เดี๋ยวชุบเพื่อนให้สองคนนั้นปล่อยเลยเล่นเลยเล่นเลยเพื่อนเดี๋ยวชุบให้
ยันเลยยันเลยไหว
มันแข็งแล้ว
ตายตายตาย
สวย
ดีแล้ว
ดีเลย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 
ดีแล้วประเทศดีแล้ว
เออประเทศก็จะรีละ
ผมเลยแล้วกัน
ไปมงเลยไปมงไปมง
หลังป่านะหลังป่านะเล่นป่านะกลางเล่น
ตายไหมตายนะ
ดึงศพมาดึงศพมาเพื่อนดึงศพมาดึงศพมาเขาตายเขาตาย
ตาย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 
ไม้แล้วก่อนไม้ตายสองนะ
เฮ้ยตรงกลางเราบางนะตรงกลางเราบางนะตรงกลางเราบางนะเพื่อนโดนยัดอยู่สี่ตัวนะไปเติมเพื่อนหน่อยไปเติมเพื่อนหน่อยตรงกลาง
เวลาตายเยอะ
สวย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 ไหวแล้วไหวแล้ว
ช่วยเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายตรงกลางเพื่อนตายเฮ้ยสวยสวยสวยเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ชุบชุบมานะ
เออเดี๋ยวก่อนนะ
บ้านตัวนึง
เอาศพมันไปไม่ดี
เฮียกดอุ้มไม่รู้
เออศพตรงกลาง
เพิร์ดแคนได้พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดท่านรู้ว่าโดนแคนได้พี่สวยดึงดึงเวลาเขาได้พี่เขาเพื่อนเราคืนพี่งั้นเดี๋ยวเหลือรังพี่
เอาศพพี่เนี่ย
สวยดึงศพดึงมาสวยชิโร่
มันทะลุไอ้หลังบ้านหลังบ้านมัน
บ้านเรามีเขาสองคนนะมาช่วยหน่อยชิโร่เหลือคนเดียวคนเดียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยโดนแบน
เก่งซะแล้ว
เออแหลกอ่ะ